เอ้ยเอ้ยเอ้ยกระทะจะไหม้ก่อนพริกเราจะสุกไหมคะพี่นุพลไฟแรงมาก
เอาค่อยๆเอา
ได้ค่ะหนูจะเลี้ยงอย่างดีเลยเครื่องพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวหนูเป็นคนตำ
โอเค
พี่หนูพลเป็นคนใส่พริกมา
เอาเผ็ดๆโลดจั่งแซ่บ
โอ้หมดเลย
แม่นตำแจ่วเนาะ
ค่ะ
อืมตำแจ่วปลา
ต้องแหลกเลยไหมคะ
แหลกเลย <laughs> แต่แซ่บ
รอสัญญาณว่าพอหรือยัง
ไหนดูโอเค
อ่ะพริกแหลกแล้วก็หอมกระเทียมมาหมดเลยเหมือนกันบ้านนี้เขากินรสจัดวายวายวายหอมกระเด็น
โอเค <laughs> กระเด็นเอาใส่เลยมา
แต่ว่าน้ำพริกเรามันจะออกแนวแบบน้ำๆหน่อยไหมคะ
น้ำน้ำอ้อเจาะอุจุ
อเจาอุจุคืออะไรคะน้ำพริกน้ำน้ำเหรอ
แม่น แม่นแต่แบบแบบว่าบ่ถึงกับน้ำหลาย
อ่า
บ่ถึงกับน้ำหลายมันสิเป็นอุจุ
น้ำคลุกคลิก
<laughs> เออ
น้ำแบบอเจาอุจุ
เออเจาะอุจุ
<laughs> ซึ่งปกติแล้วจริงๆมะกอกป่าเขาก็จะเขาก็จะเข้ากับพวกน้ำพริกแบบนั้นเนาะ
แม่นจ้ะ
แบบอเจาอุจุหอมกระเทียมพริกแหลกใส่ปลาลงไปเลย
ตำเข้าไป
ก็ ตำ
ได้แล้วใส่น้ำบัดนี้
เนื้อปลาเราฟูแล้วเดี๋ยวปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าก่อนนะคะหรือน้ำที่เราต้มปลาเมื่อกี้นี่แหละโว้ยหอมหอมหอมหลายหอมหลาย
นี่แหละ
อู้น้ำเยอะเหมือนกันนะ
รั่วๆประมาณนี้แหละอ่าโอเคนี่รั่วๆแล้วนี่นี่แหละประมาณนี้
เอาเติมอีก โคเลโคเล แล้วก็ตามด้วย
มะกอก
มะกอก
แม่น
หั่นลงไปโลดทั้งเปลือกทั้งเนื้อโอ้
เขาจะบีบกันใส่จั่งซี้เลย
เม็ดด้วย
แม่นขาดเม็ดบ่ได้ <laughs> หรือสิเอาสอง
เหมือนเดิมลูกเดียวเองเหรอคะ เอาปกติใส่กี่ลูกคะ
อันไปเบิ่งป่นส่ำนี้ใส่สอง
อ่าใส่มะกอกลงไปแล้วอุ๊ยกลิ่นเปลี่ยนเลยอะกลิ่นแบบหอมๆขึ้นมาเลยนะคะพี่หนูพลซิมอ่าซิมเบิงค่ะ
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้วเป็นยังไงคะเสร็จแล้วนะคะป่นปลาเข็งใส่มะกอกเดี๋ยวกินกับผักลวก
แม่นจ้ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะอู้ผักเต็มจานน้ำพริกคือได้เนื้อปลาอยู่นะตอนแรกหนูคิดว่าเราใส่ปลาน้อยนะแต่เวลากินเข้าไปนี่คือเหมือนเนื้อมันแน่นอ่ะมันก็เลยรู้สึกถึงเนื้อนะคะปลาหมอที่เราใส่ลงไปอ่ะ
เวลาเราตำออกมามันสิได้หลายเนื้อแน่นเลยมันฟู
มันฟูอ่าเนื้อมันแน่นแล้วมันก็ฟูนะคะ
แล้วก็แซ่บแม่น
พอกินมะกอกไปด้วยอ่ะมันเปรี้ยวขึ้นมาเลยเนาะ
อืม
หอมเนาะ
เปรี้ยวแล้วก็หอมค่ะใช่เลย